You don't wanna work this performer. From you don't wanna man we can't turn you on, girl, make I see you when them upon ya. Can't stand for the long, nah eat no yam, no steamed fish, nah no green banana. But down in Jamaica we give it to you hot like a sauna.
กลับมาช่วงที่สอง
ค่ะ
ช่วงนี้พี่ก็จะมีของดีๆ มาฝาก
Behind the Scene ใช่ไหม
Behind the Scene ใช่
มีเบื้องหลังอะไรมาฝาก
จะเป็นเบื้องหลังในแบบ
โอ้
รายการเมื่อเขาถอด The Fitting Room
อ่า
ทาง Like TV นี่แหละ
แน่นอน
อ๋ออุ้ยนายแบบคนนี้แบบ ซีดหล่อมาก
กินหรือยัง
หุ่นดีเขายังไม่กินพี่ <laughs> เขาเลือกกินนะ
คุณน้องอยากเห็นแล้ว
ใช่ไหมน้องเอ็มเราเคยเห็นแล้วนี่เขาพูดถึงรายการเราด้วย
ใช่ทีนี้ยังไม่ได้ดูเต็มรูปแบบไง
เรามี จะมีภาพเบื้องหลังที่ถ่ายแบบโอ้ยแบบ
ไหนดูซิไหนดูซิ
หล่อเลิศซีซาร์ดเลยดูซีเนี่ยเห็นไหม
รู้สึกประทับใจนะครับ มันก็เป็นอีก งานอีกรูปแบบหนึ่งที่ผม อยากทำการถ่ายแบบเนี่ยผมว่ามันต้องใช้สมาธินะ ในการโพสท่า
JYP O 2 p.m. We're back. Come here, come here, let me move your body, baby. Come here, come here, let me move your body, baby. Give it to me, give it, give it to me, baby, give it to me, give it, give it to me, baby. Come here, come here, let me move your body, baby. Come here, come here, let me move your body, baby. Give it to me, give it, give it to me, baby, give it to me, give it, give it to me, girl.
나는 멈출 줄 모르는 에너자이저. 음악만 넣어주면 난 끝없이 움직여. 너의 온몸에 피로를 모두 다 풀어줄게 있어. 기회 줘 내게. 내 음악은 너의 몸과 마음속으로 들어갔어. 모두 짜릿하게 만들어.
자, 시작한다. 자, 시작한다. 자, 시작한다. 자, 1, 2, 3.
Let me touch you and get you electricity. 눈을 맞춰. 모든 걱정들 잊어버리고 내 옆에서 반하는 표정을 너무 보고 싶어, 너무 보고 싶어. Let me rock you and give you electricity. 내게 맡겨.
부터 발끝까지 터져가는 전율을 느껴봐. Do you feel it, baby? Do you feel it, baby?
날 만나기 전 모든 생각들은 잊어. 나의 멜로디 나의 리듬을 들어. 약은 약사에게 진료는 내게 맡겨. 점점 몸의 변화를 느껴.
สำหรับวันนี้รายการ ออรัลซี๊ด ของเรานะครับพามาดูในแบบหล่อๆซึ่งเป็นแขกรับเชิญทางรายการของเมื่อเขาถอด The Fitting Room ทาง Like TV เนี่ยเช่นกันเลยนะครับจะเป็นใครเดี๋ยวเราพาไปพบเลยดีกว่าครับ นี่ครับนายแบบรูปหล่อของเรานะครับเป็นไงเอ่ยรายการเมื่อเขาถอด
สนุกดีครับพิธีกรน่ารักทั้งคู่เลยครับ
สนุก อ๋อน่ารัก โดยเฉพาะพี่คมใช่ไหม <laughs> แล้วพี่ต้อมเป็นไงบ้างเอ่ยคู่รายการคู่ไอพิธีกรคู่ของพี่
น่ารักครับคุยเก่งครับกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่กว่าในแบบอีกครับ
อ๋อคุยเก่ง อ๋อ
ไม่ทราบว่าพี่คมนี่เสียมารยาทนะครับนั่งสองข้าง
ไม่พี่ยังไม่โต
เหรอ นี่ยังไม่โตเลย
อันนี้เกิดก่อนเลยโตใหญ่กว่า
ได้ข่าวว่าใกล้ตายแล้วยังทันโตเลย
ไม่ตายแรงนะ เดี๋ยวต้องเชิญที่ไปออลซีดด้วย
ได้ฮะได้ยินดียินดีนะผมจะแบบว่าใส่เต็มที่ทั้
เต็มที่ไม่ต้องเกรงใจใช่ไหม
งพี่คมแล้วก็พี่เอ็ดดี้ผีหน้าเอ้ยไม่ใช่พี่เอ็ดดี้พี่เอ็ดดี้ใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ให้ดี สำหรับวันนี้รายการออลซีดก็ต้องขอขอบคุณน้องเอ็มนะครับอัครกิตติการนะครับต้องขอบคุณน้องต้อมแล้วก็พี่คมต้องขอขอบคุณนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โห สวยๆนะเวลาอยู่ใกล้ผู้ชายดูแมนมาก
ใช่ไหม เห็นไหม
นะฮะ
อันนี้คือภาพมายาแค่นั้นเอง
จริงๆมาอย่างเมื่อกี้น้องเขาก็มีมารยาทเนาะบอกพิธีกรน่ารักมาก
ภาพลวงตา <laughs> ใช่เขาพูดจากใจจริงพี่ดูสีหน้าแล้ว
แต่เขาห้อยพระนะดิฉันเห็น เขาห้อยพระเข้ารายการ
<laughs> พระอะไร
พระรอด
พระ รอดมือฉันไป
ถึงได้รอดมาเท่าทุกวันนี้อ่ะในเมื่อคุณพี่มีเบื้องหลังรายการดีๆอย่างนั้นดิฉันก็มีข่าวมาให้ฟัง
<laughs> แล้วเอ็ดดี้มีอะไรมาฝากพี่บ้างวันนี้
เป็นการล่าสุดเป็นงานแต่งงานของคนดังมากน้องจ๋า
อ๋อดารา
ยศศินีลูกของผู้จัดแม่จิ๋มยุรฉัตร ดาราทั่วฟ้าเมืองไทยโอ้โหตบเท้ากันร่วมงานเยอะแยะมาก
ได้ข่าวเอ็ดดี้ก็ไปงานนี้ด้วยนี่
เปล่าค่ะไปส่งกับข้าว
ส่งกับข้าว
จริงๆจริง
หรือว่าไปรอแย่งดอกไม้พวงดอกไม้เขา
ไม่ใช่ค่ะไปรอกินกับข้าวเหลือ
เรากินข้าวเหลือใช่ไหม
ใช่ใช่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีดาราแต่งตัวแข่งกันเยอะมาก
แบบข่มกันสุดฤทธิ์
ใช่มันก็จะมีทั้งแต่งแล้วซีด
อ่า
และก็แต่งแล้วสุด
คือ
เราก็จะมาดูกันว่าใครจะซีดใครจะสุด
อ๋อเราจะมาวิจารณ์กันใช่ไหม
ทาง ใช่ทางรายการ ออรัลซี ของเราก็ได้ไปเก็บภาพต่างๆของคนต่างๆมาให้ดูว่าใครบ้างที่ซีดโดนใจเรานะคะ
พี่ หลายท่านด้วยกันนะครับ
ใช่
ทานแรก่ท่านแรก
คนที่ห่นึ ง คนที่หนึ่ง
เตรียมได้เรื่องเลยค่ะ <laughs> คนแรก ชื่อเจนนี่
คนแรกน้องเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
โพสุวรรณ
ภาพเห็นไม่ชัดภาพเห็นไม่ชัด
โอ้สวยนะคะ
ธีมเขาเป็นสีขาวสวยออกคือสีขาวนวลสวยที่น้องเจนนี่เนี่ย
อืม อ๋อ
มาในมาดของสาวมั่นใจใส่กางเกงขายาวใส่แจ็คเก็ตทับ
ใส่กางเกงอ๋อน้อยนะที่จะมางานแต่งแล้วใส่กางเกงแล้วสมัยจะใส่ชุดราตรียาวอะไรเงี้ย
ซึ่งอันนี้ก็ชื่นชมนะเพราะว่าเจนนี่เขาก็เลือกฉีกสไตล์ที่จะไม่ไปหวานจนเกินไปแข่งซีนเจ้าสาวนะคะน้องเจนนี่ก็เลยแต่งตัวให้ดูทะมัดทะแมงถือคลัสใบเล็กๆนะคะแล้วก็แจ็คเก็ตสีขาวดูเก๋นะคะ
ชีมั่นมั้ง อื ม อ๋อ อืม อืม อ่า
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่เสียชื่อเจนนี่นะเรื่องแฟชั่นเนาะตอนนี้กำลังมีถ่ายละครเรื่องแรงเงา
ใช่ อืม อ๋อแรงเงา
เจนนี่เทียนโพสุวรรณกำลังเป็นนางเอกอยู่นะคะบุคคลที่สองของเรานะคะ
อ่า เอาเลยเกี่ยวละจะให้ซีดหรือซุดน้องเจนนี่อ่ะ
เมื่อกี้เหรอ โดยส่วนตัวในฉันให้ซีด
อ๋อโอเคผ่านใช่ไหมคะ
เพราะว่าเก๋
อืมเก
แล้วไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป
แล้วใส่ก็แต่งก็ไม่เยอะด้วย
แล้วคือเขาใส่แล้วเขาลงตัวแล้วดูดีไงคะ
อ่า เหมาะกับบุคลิกเขาด้วย
ใช่น้องๆทางบ้านเอาตัวอย่างนะคะไม่จำเป็นต้องหวานเลี่ยนเสมอไปในการไปงานแต่ง
อ่า อ่า ใช่หรือไม่ก็ใส่อะไรเยอะแยะไปหมดเลยให้ดูบุคลิกเราด้วยเป็นหลัก
ใช่ อันนั้นน้องเจนนี่ให้ซีดนะคะคนที่สองคุณเบ้นพรชิตาณสงขลานะคะสาวผิวเข้มสุดแซ่บของเรา
ให้ซีด คนที่สอง อ๋อ สาวผิว มาความสามารถด้วย
น้องเบ้นพรชิตาใส่อะไรมา
อ๋อ โอ้ชุดราตรียาว
ในชุดสีเหลืองราตรียาวสีเหลือง
อ่าใช่
จะให้ซีดหรือสุดดิฉันสงสัยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยทรงผมโดยการแต่งตัว
อืม
arrangement ของสีดิฉันโอเคนะแต่ดิฉันว่า
อือหืออือหือ
ทรงของเสื้อมันดูไม่เข้ารูปเข้าเชฟสมกับความเป็นเบนซ์อะเนาะ
มันดูแบบ
มันโคร่งไปอ่ะ
มันโคร่งไปมันไม่กระชับรูปร่างเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่คือจริงๆแล้วเบนซ์เนี่ยเขาเป็นคนหุ่น
ใช่
ดีแล้วก็เป็นคนที่น่าจะโชว์ความ perfect ของตัวเองน่ะ
ใช่ แบบผิวพรรณแบบเข้มอะไรโชว์ไปเลยใช่ไหม
อ๋ออันนี้ขออนุญาตนะคะไม่ได้ให้ซีด
ให้สุดเหรอ
ไม่ได้ให้ซีดไม่ได้ให้สุดเพราะว่าสีเสือก็โอเคแต่ทีนี้เนี่ยปรับอีกนิดนึง
ให้กลางๆอ่า
ไม่ได้แย่มากงั้นให้ไม่ได้ให้ซีดหรือสุดแล้วกันเนาะ
อืม ให้กลางๆก่อนละกันเนาะ
คนที่สองของเบนซ์ช่วงนี้ก็มีรายการ
อ่า
Thailand Got Talent
อ่าอ่า
เป็นพิธีกรแล้วก็มีถ่ายละครอยู่ 2-3 เรื่องเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกำลังอยู่ในช่วงของ
อ่า อืม ก็
ประชุม fitting กันอยู่
อ๋อแต่น้องเบนก็มีผลงานเยอะแยะอยู่แล้วแหละเนอะมากมาย
นะคะ มากมายค่ะคนที่3น้องแต้ว
อ่า
ณฐพรเตมีรักนะคะตอนนี้กำลังมีละครคู่กับน้องบอยปกรณ์
อ๋อครับ ละครกับ บอยปกรณ์รำบอยปกรณ์รำนะครับ
น้องแต้วเนี่ยใส่เป็นชุดราตรีสั้นสวยหวานบวกกับสร้อยที่คอและทรงผมเสื้อผ้าดูอ่อนๆสวย
ราตรีสั้น อ่า แต่หน้าน้องเขาก็หวานอยู่นะพี่ว่าก็เหมาะอยู่นะ
ใช่ อันนี้ให้ซีดเลยนะคะหวานไม่แย่งซีนเจ้าสาวจนเกินไปเพราะว่าเขาใส่กระโปรงสั้น
ให้ซีดไปเลยนะครับ สั้นใช่
อันนี้ถือว่า
ให้เกียรติงานเจ้าภาพด้วย
ให้ซีดเลยแล้วให้5 ดาวไปเลยสำหรับน้องแต้ว
อ่าโอเคท่านต่อไป
คนต่อไป คุณยาย่าหญิง
อ่า
รัฐา
โพงาม
โพงามอุ้ยกำลังเป็นซูเปอร์สตาร์นะตอนนี้ดังมาก
ยายายิง โอ้โหนี่ก็เก๋เลิศอยู่นะ
น้องหญิงตอนนี้มีหนังเรื่องจันดารา <coughs> แล้วก็ละครเวทีด้วยเรื่องแม่เบี้ยกระแสน้องแรง
อืม อ๋อ อืม
มากๆตอนนี้ใครก็ต้องพูดถึงน้องยาย่าหญิงนะคะ
อ๋อมากความซ้ำ
ส่วนชุดของยาย่าหญิงนะคะเป็น
เดรสสั้น
เดรสไม่สั้นมากเดรสครึ่งเข่า
โชว์ไหล่โชว์แขน
ด้วยครึ่งแข้งโชว์ไหล่เคอแขน
อ่า
เสื้อผ้าหน้าผม
เสื้อผ้าหน้าผมก็โออยู่นะ
อันนี้ให้ซีด
ให้ซีดผ่าน
ดูดีมีรสนิยมให้ซีดค่ะ
ให้ซีดต่อไปท่านสุดอ่ะ
คนสุดท้ายคนที่
คนที่ห้า
5 ยาย่าอุรัสยาสเปอร์ปันรัก
อืม
ธรณีนี่นี้ใครครองนะ
อ่าเพิ่งจบไปด้วย
แต่จะมีตามมาอีกหลายๆเรื่อง
อ่า
น้องยาย่าของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นเดรสสั้นเหมือนกัน
สดใสสีเหลืองนะคะถือคลาสสีทอง
อ่า รองเท้าสีรู้สึกเป็นสีดำใช่ไหม
ดิฉันรองเท้าสีดำแล้วก็ข้างล่างพื้นน่าจะเก๋
อ่ามีลายนิดนึง
หรือว่าเป็นพรม ไม่เห็นชัดนะคะ
อ่า
ยาย่าก็โอเคนะแต่ โดยส่วนตัวดิฉันว่ามันไม่เหมาะกับวัย
อืม
ชุดดิฉันว่ามันแก่กว่าตัวไปปะ
ชุดสั้นไปด้วยหรือเปล่า
ไอ้สั้นไม่เท่าไหร่ก็เห็นช่วงขาแต่ดิฉันว่ามันดูเป็นผู้ใหญ่ไปอ่ะ
อ่าใช่ไหม
อันนี้ดิฉันให้สุดเลย
อ๋อให้สุดเลยนะ
นะคะก็ฝากด้วยว่าสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะคือถ้าอยู่ในวัยที่มันใสอยู่น่ารักน่ารักก็ไม่ควรที่จะใส่อะไรที่มันดูเยอะแยะและดูเกินวัยไป
อ่า กระชากไวเกินก็ไม่ดีใช่ไหม
ใช่ อันนี้ให้สุดเนาะน้องยาย่าอย่าว่ากันนะลูกนะ
ต่อไปให้ซูดน้องยาย่าให้ซูด
คนที่6น้องมากกี้ราศีตอนนี้กำลัง
อ่า
on air ละครเรื่องรักเกิดในตลาดสดกับแฟนดิฉันมาริโอเมาเลอร์
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร อ๋อเขาเป็นแฟนกับคุณเหรอมาริโอ
ฮะฝันไง
อ๋อในฝันใช่ไหม
วันก่อนก็ได้กับณเดชน์
อ๋อได้ในฝันใช่ไหม
ผู้ชายในฝันตลอด
ฟินาเล่ทุกเรื่องนะ
จริงค่ะ โลกสวยด้วยมือเรา
โลกสวยด้วยมือเรา
ดูมากกี้ใส่มากกี้น่ารักมาก
โอ้ยน่ารักชุดสวยผมก็น่ารักเหมาะกับผมเลย
น่ารักที่สุดนะคะ กระโปรงหวานเสื้อเท่ match กันลงตัวมากอัน้นี้ให้ซีดเลยค่ะมากกี้
โอ ให้ซีดเลยน้องมากกี้ครับ
นะคะท่านผู้ชมสามารถแต่งตามได้เลยสาวๆ
อ่า
ไม่จำเป็นต้องหวานเลี่ยนทั้งตัวไม่จำเป็นต้องเท่ธรรมะทแมนทั้งตัวสามารถ
ใช่
mix กันได้
ใช่ไม่จำเป็นต้องหวานอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่จำเป็นต้องขมอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
<laughs> หวานหวานเป็นลมขมเป็นยา
ยาอะไรคะ <laughs> อันนี้ให้ซีดเลย
อ๋อให้ซีดเลย
ว้ายคนสุดท้าย
ตกกูตกงานก็วันนี้แหละ
คนสุดท้ายนี่นะคะขอวิจารณ์เบาๆคุณแม่นะคะคุณแม่มาออนภาดิษฎี
อ่าเป็นยังไงครับ
ด้วยความที่เป็นเจ้าแม่แฟชั่นอยู่แล้วนะคะพี่มาไม่เคยทำให้ใครผิดหวังใช่
อืม ใช่ นำเทรนด์ตลอด
สาว 2,000 ปีตลอดดูซิพี่มาอายุเท่าไหร่แล้วห้ามพูด
อืม อ่า
อายุเท่าไหร่เรารู้กันนะคะเกิดมาพร้อมรัตนสินตอน
แต่ชีไม่เคยแก่ อ่า
ชีอยู่มาตั้งแต่รัตนสินตอนต้น
อ่า
ปัจจุบันนี้นะคะเข้าสู่ยุคปี
อ่า
2012 คุณแม่ยังสวยอยู่เหมือนเดิม
ใช่ยังเปล่งปลั่งยังเต่งตึง
หุ่นเหินเช้งเชอะกล้ามแขนเขินไม่มีย้อยมียานนะคะ
พ่อชีไปดึงตลอด
มาฉันจะฟ้องคุณแม่ดิฉัน
<laughs> เมาเล่น
คือพี่ม้านภาเนี่ยจะเป็นคนออกกำลังกายตลอดเวลาและเรื่อง taste แฟชั่นเนี่ยทุกคนสามารถ
อ่า
follow พี่ม้าได้เลยนะคะ
ใช่ไปปรึกษาแกได้เลย
อันนี้ให้ซีดเลยค่ะกล้าให้ซุดเหรอ
อ๋อครับ เอาไม่กล้าครับ <laughs> ถึงจะ
<laughs> นั่นคือ7บุคคลเด่นในงานแต่งงานของน้องจ๋า
อ่า
เนาะก็ใครซีดใครซุดก็ดูกันเอาเอง
ก็คือนี่คือเป็นภาพเป็นตัวอย่างที่เราเลือกมา
ใช
ส่วน่ ในครั้งต่อไปหรือครั้งหน้านะท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะมีภาพสวยๆหรือว่าฉันแต่งตัวฉันจะซีดหรือซุด
อาจจะไม่ใช่ดาราก็ได้
หรือมี
ลองส่งมา
ลองส่งมาให้เราวิจารณ์ดูที่ไหนเอ่ย Instagram
เรามีอินสตาแกรมแล้วอ๋อ
follow มาที่ Instagram ได้เลย
นะคะ Oral Seed นะคะ
ใช่ครับ
ORALZEED
oral นะครับ oral sis
Oral Seed นะคะ
Instagram follow มาได้เลยครับหรือทาง Facebook
ใช่ แล้วก็ส่งรูป แล้วแท็กมาทาง Instagram ได้เลย
ส่งรูปมาด้วยนะครับ
Facebook อะไรเอ่ย
facebook.com/liketv.co.th ครับ
.co.th รูปใครซีดรูปใครซุดส่งมาแล้วมาช่วยกันวิจารณ์
แล้วเราจะช่วยกันวิจารณ์ในช่วงนี้
ทางรายการเรามีของขวัญให้ด้วย
มีของรางวัลให้ด้วย
คืออะไรคะของรางวัล
ตั๋วไปกับ โลดาวอังคาร
ดาวอังคาร 4ท่านเราจะเลือกมานะคะสำหรับผู้โชคดีว่าใครซีดสุดใจทางรายการจะให้ตั๋วไปเที่ยวเดียวดาวอังคาร
ใช่ แล้วไม่กลับด้วยนะครับ
จริงค่ะแล้วก็ไปซีดกันที่นู่น
ไปซีซ่าที่นู่นเลยนะครับ
ค่ะงั้นช่วงนี้ก็เป็นรายการเป็นสาระดีๆเนาะรายการเราเริ่มจะมีสาระบ้าง
ใช่ ใช่
นะคะช่วงต่อไปมาดูกันว่าในรายการเมื่อเขาถอดของคุณพี่เนี่ยเขามีการจัดอันดับ
แขกรับเชิญอู้เยอะมาก
ผู้ชายเมื่อกี้เนี่ยน้องอะไรนะ
น้องเอ็ม
น้องเอ็มนั่นคือแค่หนึ่งในจำนวนในแบบหลายๆคน
หนึ่ งในแบบเยอะมาก
เขาจะมีการจับในแบบทุกๆคนเนี่ยของรายการไม่ใช่ของรายการเมื่อเขาถอด
รายการเมื่อเขาถอด The Fitting Room
มาจัดอันดับ5คนว่าใครซีดที่สุด
ใช่ใครเป็นที่น่าสนใจใครที่อยาก
นะ ใช
นั่น่เยอะที่สุดอะไรเงี้ย
จะซีดไม่ซีดยังไงช่วงหน้ารอติดตามค่ะ
ช่วงหน้า ครับ
You don't wanna work this performer. From you don't want a man we can't turn you on. Girl, make I see you when them upon ya. Can't stand for the long, nah eat no yam, no steamed fish, nah no green banana. But down in Jamaica, we give it to you hot like a